นมตฺถุรตนตยสฺส ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพพระมหาเถรานุเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ ผู้ทรงศีลทุกท่านทุกรูป กระผมพระพัฒนวัฒน์ โชติญาโณ ปัจจุบันอายุการพรรษา 1 อุปสมบทเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 วันนี้ได้รับฉันทานุมัติให้เป็นองค์แสดงพระปาฏิโมกข์ในอุโบสถนี้ ดังนั้นในแต่ละช่วงที่กระผมได้สวดบุพกรบุพกิจเป็นภาษาบาลีจบลงไปในแต่ละช่วงนั้น พระมหาเถระพระเถระรูปใดมีอายุการพรรษามากกว่า พึงรับว่าเอวังอาวุโส ส่วนพระภิกษุรูปใดมีอายุการพรรษาน้อยกว่า พึงรับว่าเอวังภันเต ก็ในศาสนานี้มีอยู่สามฤดู ฤดูหนาว ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูนี้เป็นฤดูร้อนมีอยู่แปดอุโบสถ อุโบสถนี้เป็นอุโบสถที่ 7 ล่วงมาแล้วหก ปัจจุบันหนึ่ง ยังคงเหลืออีกหนึ่ง ก็ในที่นี้มีพระภิกษุมาร่วมประชุมกัน 26 รูป ดังนั้นกระผมจึงขอปวารณา หากการสวดพระปาฏิโมกข์ผิดตกประการใด ขอองค์ผู้ตรวจทานจงทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์จงอย่าได้เกรงใจ ส่วนการสั่งสอนภิกษุณีบัดนี้ไม่มีภิกษุณีแล้วจึงเป็นอันไม่ต้องทำ บัดนี้จะพึงเห็นได้ว่าในที่ประชุมสงฆ์มีความพรั่งพร้อมถึงที่สุดแล้ว กระผมจะได้สวดบุพกรบุพกิจและพระปาฏิโมกข์เป็นภาษาบาลีสืบต่อไปครับกระผม